สวัสดีค่ะ น้องลิทำอะไรอยู่คะ กินอะไรลูกวันนี้
ใช้หลอดใช้หลอดใช้หลอด
น้องกินอะไรอ่ะลูก ไหนไหนไหนน้ำอะไรคะ ไหนบอกหน่อยสิ บอกป้าหน่อยสิน้ำอะไร อร่อยไหม น้ำอะไรลูก อร่อยไหม น้ำอะไรคะ ไหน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 ให้ mini heart ทุกคนหน่อยค่ะ ทุกคนกำลังดูอยู่น้องลิกินน้ำอะไรคะ ขอ mini heart หน่อยค่ะ mini heart หน่อยค่ะ น้องอลิส mini heart หน่อยค่ะ ตาโดนอะไรมาลูก แหมกินข้าวหมดแล้วยังอ่ะ ไหนข้าวน้องลิศอยู่ไหนคะ
我都没有แอลกอฮอล์
หืม
没有แอลกอฮอล์นี่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
มือเขาโดนแอลกอฮอล์
อืม
แล้วไปหยิบอันนั้นมากินมันขมไง
ขมใช่ไหม โดนแอลกอฮอล์ที่ไหนมา เอาไปใช้มา
ขอ
โอเค โอเค
ของเขา
อ่ะน้องลิศกินข้าวหมดหรือยังคะ good ไหม good ไหมข้าวอร่อยไหม น้องลิศพูดกับป๊าด้วยสิคะ กินอย่างเดียวเลยนะ วันนี้หิวใช่ไหมอ่ะ โอเคอลิสโมโหหิว bye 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 ทุกคนอ่ะ bye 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 ค่ะ เร็วลูกเร็ว bye bye หน่อยค่ะ bye bye เร็วเร็ว